มีน้องคนหนึ่งซึ่งเธอเธอสำหรับผมอ่ะเธอก็คือนางแบบอยู่แล้ว
อืม
กับรายการประกวดนางแบบเรียลิตี้ที่ดังมาก แล้ววันเสาร์นี้ตอนเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมา นั่นก็คือว่า เธอหลุดออกมาจากการประกวดครั้งนี้ โดยที่คนทั้งประเทศเนี่ยไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้น เอางี้ดีกว่า เรามาคุยกับเธอดีกว่านะครับ พบกับน้องเทียทวีพานิชพันธ์ครับ ท่านนี้เลยครับเทียครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ อ่าอ่า
ท่านนี้นะครับเทียครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขออภัยด้วยเวทีนี้ฝุ่นเยอะไปนิดหนึ่งนะฮะน้องเทียนะครับ
น้องเทียสวยมาก
อื
ค่ะเป็นไงบ้าง
ม ผอมหุ่นดีด้วยอืม
เป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้น เรารู้สึกไงบ้างอะคะ ที่เราต้องออกมา
ก็เอ่ออย่างอย่างแรกนะคะ อยากจะขอบคุณพี่ๆ
ค่ะ
แล้วก็รายการที่เชิญเทียมาคุยในวันนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เทียเคยมาคุยทอล์กโชว์
จริง
จริงเหรอ
โดยส่วนตัวคนเดียว
เหรอครั้งแรกเลยเหรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแอบเอ่อตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้น
คือณตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ แต่ก่อนอื่นต้องถามทั้งธัญญาถามทั้งแป้งก่อนว่า เห็นสวยแบบนี้ เขาดูไม่ไทยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ๋อแน่นอนไม่ไทย
อ่ะคุณคิดว่ามีเชื้ออะไรบ้าง แป้ง
ก็ ฝรั่งทางไหนสักแถะสวีเดน
<laughs> สักพื้นที่หนึ่งใช่ไหม
สักพื้นที่หนึ่ง
ธัญญาล่ะครับ
เออดูเป็นฝรั่งแล้วมีจีนจีนดูเป็นแบบหมวยฝรั่งอินเตอร์
เออ
ก็อาจจะต้องมีจีนมีแบบ
อืม
อังกฤษเหรอหรือ
อ่ะเทีย
ทางไหนสักทาง
อเมริกันอะไร
บอกพี่ๆ
อ่ะ
อย่างเงี้ย
ป้าๆเขาหน่อยอ่ะ
เออ
โอเค
ป้าป้าคนต้อง
พี่แหละป้า
น้านาก็ได้ครับ
นะ
โอเคเฉลยนะคะก็เอ่อสัญชาติเทียคือไทยอเมริกันนะคะแต่มีเชื้อไทยจีนแล้วก็
เออ อืม
นั่นไง
แอฟริกาใต้ค่ะ
โอ้โหแอฟริกาใต
แอฟริกาใต้
ใช้
จริงเหรอมาจากทางไหนอะคะแอฟริกาใต
่ แม่หนูอะค่ะเขาเป็นคนแอฟริกาใต้ค่ะ
้ อ๋อ
แอฟริกาใต้ดูเป็นแบบนี้เหรอ
ก็มีจีนมีอเมริกันมีไทยผสมผสานกันออก
<laughs> ก็ผสมอะค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้า
มาแบบ
เออ
แอฟริกาใต้มีแบบนี้ผมอยากไปอยู่แอฟริกาใต้
หืม
เออ
แล้วแหละครับอืม
แล้วเอาเอาเอาโยเกิร์ตไปทานแอฟริกาใต้ด้วยปะคะ
เข้าสู่คำถามต่อไปกันดีกว่านะคือน้องคนนี้นี่เคยชนะ Miss Teen Thailand สองพันสิบสอง
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นกี่ปีกี่ปีแล้วเนาะสิบสองนี่โอ้ก็หลาย
แล้ว
อายุสิบหกอะค่ะ
ปีละ สิบหกค่ะ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้อายุยี่สิบค่ะ
สี่ปีที่แล้ว
หลังจาก Miss Teen Thailand ปั๊บ อีกหนึ่งรายการที่ผมติดตามมาตลอดเพราะว่าเพื่อนพี่เป็นพิธีกรที่นั่นนั่นก็คือ Asia Next Top Model
อื
Season สอง
ม
ไปรายการนี้ได้ยังไงครับเพราะนี่คือรายการอินเตอร์เลยนะ
อ่าฮะ
ค่ะก็เอิ่ม ในปีนั้นอ่ะ คือมันมีโอกาส
อืม
แล้วเขาแบบ เขาก็ลงสื่อลงแบบอะไรทุกอย่าง อยากจะให้เชิญชวนทุกคนทั่วเอเชียมาประกวด Asian Next Top Model ซึ่งตอนหนูเห็นโปสเตอร์นั้นหนูก็แบบเฮ้ยมันเป็นใฝ่ฝันของเรา
อืม
เราอยากจะเป็นนางแบบ เราอยากเป็นนักแสดงก็เลยอยากจะโชว์ทุกๆคนว่าเราแบบมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ก็
อืม
เลยประกวดเลยแล้วแบบเป็นตัวแทนของประเทศไทยคนเดียวด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้เก่งจังเลยอะ
และเข้าไปลึกด้วยใช่ไหมเข้าไปถึงรอบเกือบสุดท้ายป่ะ
ก็พอสมควรค่ะ ก็เข้าไปเป็นแปดคนสุดท้ายอะค่ะ
แปดคนสุดท้ายก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ลึกนะ
อือฮึ
เธอ
แล้วแล้วนอกจากนั้นมีมีประกวดอะไรอีกไหมอะคะ
นอกจากนั้นก็ก็มาประกวดรายการ The Face ต่อ
ค่ะอืม
อ้าวแล้วที่บอกที่ทีมงานเขากระซิบพี่มาว่า หนูได้ไปถ่ายหนังกับเมืองนอกด้วยเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะก็
นั่นคืออะไรครับ
หนังหรือซีรีส์
ใช่หนูมีผลงานต่อจากนั้นก็คือเอ่อถ่ายซีรีส์ของ เอช บี โอ Asia ค่ะ ชื่อ Half Worlds ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้แบบหนูไม่ได้มีพื้นฐานการแสดงอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราเราเข้าไปได้ยังไง
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือเอ่อเพื่อนหนูเขาก็ไป
อะคะ
cast งานนี้อะค่ะแล้วแบบเหมือนเขากำลังตามหาเอ่อนางเอกอยู่เขาก็เลยแนะนำหนูแนะนำหนูให้ไป
ค่ะ
cast แล้วพอหนูแบบไป cast กับเขาอะคือหนูได้พบกับผู้กำกับเลยอะแล้วแบบหนูก็ act เลยแล้วสุดท้ายเขาก็หนูก็ได้อะก็
อืม
เป็นนางเอกเลย
รู้สึก ใช่ค่ะ
คือไป cast หนังแล้วได้เป็นนางเอกด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรก
ค่ะ
โอ้
เอช บี โอ
ธัญญาชีวิตเธอดูค่อนข้างจะลำบากนะฮะมาจากลำบาก
อืม
แต่ต้องต้องดูนิดนึงนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือทางบ้านเนี่ยมาเต็ม
ใช
นั่นก็หมายความว่าทางบ้านนี่คือมีธุรกิจรีสอร์ทที่
่
ใช่เป็นเป็น
ที่กรุง
guest house อะค่ะ
ที่ที่ไหน
ที่ทั้งกรุงเทพทั้งภูเก็ต
ที่ภูเก็ต ภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพค่ะ
ป่ะคะ อื
โอ้โห
ม แล้วก็ยังเรียนเรียนด้านไหนนะคะน้องเทีย
เอ่อปีแรกหนูเรียนที่ เอ แบค ที่เอ่อหนูเรียนคณะ comm art อะค่ะแต่พอเมื่อได้รับงานเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยคือแบ่งเวลาเรียนกับทำงานไม่ได้ซึ่งหนูก็อยากจะทำงานมากกว่าเพราะมันเป็นใฝ่ฝันของเราอะค่ะแล้วจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกแบบ
อืม
comm art มันยังไม่ใช่อะค่ะก็เลยไปย้ายย้ายคณะเป็นธุรกิจการจัดธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
ก็ย้ายคณะมาอยู่ในเมืองก็มันใช่ค่ะก็เลยได้มาทำงานด้วย
ค่ะแล้วแล้วคือครอบครัวเราเนี่ยถือว่าพื้นฐานดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วอะไรที่ทำให้เราอยากที่จะไปประกวดเป็นนางแบบเวทีต่างๆอะคะ
เพราะมันค่อนข้างจะลำบากและเหนื่อยมาก
อืม
ค่ะก็จริงๆแล้วรีสอร์ทพ่อแม่ของหนูมันมันไม่ได้หรูหราอะไรเลยนะคะคือจริงๆเอ่อลูกค้าของเขาจะเป็นแบบ backpacker อะค่ะ
อืม
คนที่มาประเทศไทยแบบส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบฮิปปี้อะค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเอ่อหนูก็เหตุผลที่หนูประกวด Miss Teen Thailand ก็คือจริงๆแล้วหนูต้องการเอ่อเงินรางวัลมาเป็นทุนศึกษาค่ะเพราะว่าอยากจะเรียน
อ๋
อ๋อ
อินเตอร์มากๆเลยแต่พ่อแม่ไม่สามารถจ่ายค่าที่สูงมากเลยหนูก็เลยพยายามแบบดันตัวเองเข้าไปในเอ่อด้านนี้ใช่ค่ะ
อ เออ เออ ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วย อื
เพราะตอนแรกที่เรานั่งอ่านไบโอกัน แล้วเราเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่มีรีสอร์ทอยู่ทั้งกรุงเทพทั้งที่ภูเก็ตก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันชีวิตไม่ได้ลำบากขนาดนั้นทำไมถึงขวนขวายขนาดนี้อ๋อตอนนี้เริ่มรู้ว่าที่ไปประกวดทั้งในประเทศแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยเนี่ยเพราะอยากจะเอาเงินมาเรียนต่อ
อืม
ใช่ค่ะ
เรียนอินเตอร์ต่อ โอ้สุดยอดมาก
ค่ะ
เออ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาถึงจุดนี้ดีกว่า จุดที่เขาเรียกว่าโคม่าที่สุดแล้วในวันเสาร์ที่ผ่านมาแป้ง
เออใช่ ตอนที่พี่บีกำลังจะประกาศผลเนี่ยว่าจะเลือกใครไม่เลือกใครเนี่ยตัวเทียเองรู้สึกยังไงคะรู้สึกว่าเขาจะต้องเลือกเราไหมหรือว่ายังไง
ค่ะก็ช่วงแรกๆก่อนที่จะขึ้นเวทีแล้วมายืนข้างหน้า mentor สามคนนะคะ ตอนแรกก็แบบน่าจะได้น่าจะได้นะ อย่างน้อยคือแบบขอได้เข้าหนึ่งในสี่อะจริงๆแบบความรู้สึกอย่างนั้นนะแต่พอแบบยืนอยู่นานๆนานๆเราก็เริ่มแบบดาวตัวเองแบบเฮ้ยเราจะได้เข้ารอบหรือเปล่าอะไรอย่าง
อืม
ใช่จะได้หรือไม่ได้
เงี้ย ใช่ มันก็เริ่มแบบแบบสู้กับตัวเองอะ <laughs> ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกเลือก
แล้ว แล้วพอเราไม่ถูกเลือกความรู้สึกตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างอะคะ
ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบจริง ๆ แล้วหนูปรับอารมณ์ไม่ได้ คือตอนนั้นยังแบบตกใจยัง
ยังช็อกอยู่
ยังช็อกอยู่เลยอะค่ะ จนจนถึงตอนเดินออกมาแล้วก็แบบหนูก็เศร้ามากเลยอะค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้หนูแบบร้องไห้อย่างหนักที่เห็นในสัมภาษณ์นะคะ ก็คือมีพี่พี่ทีมงานเขาแบบเขาเดินมาหาหนูแล้วเขาก็ขอกอดหน่อยได้ไหมแล้วแบบพอเขากอดหนูหนูก็แบบ
เออ
โฮ
น้ำตกเลยอะ
หลุดเลย
เลย
พี่แบบ
เออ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 
อืม
<laughs> อย่างเงี้ย
แล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นรู้สึกเหมือนโกรธพี่บีไหมที่เขาไม่เลือกเรา
ใช่ค่ะ ไม่ได้โกรธเลยค่ะ คือแบบหนูรู้สึกว่าหนูแบบ มันเหมือนเราล้มเหลวอะค่ะ ใช่ คือตกแล้วแบบ คือเราทุ่มเทมากอะอยากได้มันมาก ๆ แต่การตัดสินใจของพี่บีมันเป็นสิทธิ์ของเขา ซึ่งหนูก็ต้องเคารพอันนั้นนะคะ
อืม
แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราได้คุยกับพี่บีหรือยังอะคะ
แต่
ค่ะ ก็พี่บีก็ได้มาคุยกับหนูแล้วแบบให้หนูเอ่อเขาก็พูดฟพูดให้หนูฟังว่าแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
ใช่ค่ะ หนูก็เคารพการตัดสินใจของเขาอะค่ะ
เอางี้ดีกว่านะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะสองคนนี้เนี่ยกับ mentor ของเธอกับคุณบีไม่ได้โกรธกัน และยังมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน แล้ววันนี้เรามีวิทยาพิเศษมาฝากน้องเทียด้วยครับ ไปดูครับ
สวัสดีค่ะพี่บีนะคะ ก็พี่อยากจะฝากบอกน้องเทียนะคะว่า พี่ยังเชื่อคำนี้อยู่ค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่บางทีเนี่ย เราต้องอย่าหยุดพยายาม แล้วก็อย่าหยุดท้อ ความพยายามไม่มีหรอกค่ะที่มันจะ nothing นะคะ พี่เชื่อว่าวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเทียแน่นอน และวันวันนั้นจะต้องเป็นวันที่ทำให้เทียมีความสุขที่สุด และเป็นวันที่เทียภาคภูมิใจที่สุด ไม่อยากให้คิดมาก อย่างน้อยคือเทียได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเทียพัฒนาขึ้นแค่ไหน เก่งขึ้นแค่ไหน แล้วเทียเป็นคนที่ drive ตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าคนดูก็เห็น ตัวพี่เองก็เห็น ถ้ายังไงแล้วพี่ก็อยากจะให้กำลังใจเทียนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ ชีวิตเราไม่ได้จบอยู่ที่รายการนะคะ ยังมีวันข้างหน้าที่ทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้อีก พี่เชื่อว่าวันนั้นต้องเป็นวันของเทียแน่นอนค่ะ ให้กำลังใจเสมอนะ Love you.
โอ้โห จากสาวเก่งคนหนึ่งไปสู่น้องสาวเก่งอีกคนหนึ่ง
อืมขอบคุณ วี ที อาร์ จากพี่บีน้ำทิพย์ด้วยนะคะ น้องเทียฟังเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
รู้สึกดีใจอะค่ะแบบอบอุ่นจริงๆเราก็แบบอยู่ทีมด้วยเอ่อทีมเดียวกันเราก็รักกันหมดอยู่ดีอะค่ะก็แบบ
อืม
ก็เข้าใจอะเข้าใจหนูก็เข้าใจแบบทำไมพี่บีต้องเลือกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ่ทีม
ใช
นอกจากพี่บีแล้วมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ซึ่งน่าจะเป็นกำลังใจที่ใหญ่มากให้กับน้องเทียด้วยไปดูครับ
ตื่นมาคุยนะครับพี่เต้เองนะครับ ก็ message นี้สำหรับเทียนะครับ Master Class ที่ผ่านมาเทียทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับ ทั้งกรรมการเอง แล้วก็คนที่ดูรายการก็น่าจะดูออกว่าเทียเนี่ยคือเพชรเม็ดหนึ่งที่สวยงาม แล้วก็สายแข็งแรงสาย acting แน่นอนนะครับ สายการแสดงนี้เกิดแน่ๆนะครับ ก็ แต่ก็น่าเสียดายที่เทียไม่ได้ไปต่อกับเอิ่ม Final Walk ยังไงก็แล้วแต่ไม่อยากให้เทียท้อนะ เพราะว่า เอ่อยังไงเทียก็มีของอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขอให้พัฒนาศักยภาพทางด้านการแสดงทางสายนางแบบทุกอย่างให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อๆไป เพราะว่าตอนนี้ประตูได้เปิดแล้วนะครับ ทุกคนในวงการบันเทิงในเอ่ออุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเรานี่ก็น่าจะเปิดรับเทียแล้วนะครับ มาเอ่อสร้างอะไรดีๆ ให้วงการบันเทิงไทยได้อีกเยอะนะครับ ก็ขอให้เอ่อเทียตั้งใจทำดีต่อไป พี่เต้เองก็ ดีใจที่ได้พบเทียแล้วก็มีเทียเป็นลูกสาว แล้วก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้เทียไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้น้องโชคดีนะ โอเคนะครับ
โอ้โห เจ้าของรายการมาเองเลยนะฮะ
รู้สึกไงบ้างเทีย
โอ้น้ำตาจะไหลเลยอะ
เก็บน้ำตานี้ไว้ก่อน เพราะว่าผมมั่นใจเลยว่าถ้าคุณเจอกลุ่มคนต่อไปเนี่ยน้ำตาไหลแน่ๆ เวลาที่เราทำอะไรออกรายการเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจะมีคนดูสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความสามารถของคุณความสวยความเก่ง และเป็นความเป็นนักสู้ของผู้หญิงคนนี้ทำให้สาวคนนี้มีแฟนคลับแล้วนะครับ และเช้าวันนี้แฟนคลับกลุ่มนั้นก็ให้เกียรติกับเราด้วยปรบมือดังต้อนรับกับแฟนคลับของน้องเทียครับ ขอเชิญเชิญตัวแทนแฟนคลับ กล่าวอะไรนิดนึงครับ
ก็เอ่ออยากให้เทียสู้ต่อไปนะครับ ก็ตรงเนี้ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองในวงการนี้นะครับ ก็ เชื่อว่าทุกๆ คนที่ได้ติดตามรายการเนี้ย ได้เห็นแหละว่าเทียตั้งใจแค่ไหนเทียเป็น fighter แค่ไหนนะครับ แล้วก็เทียพัฒนาขึ้นมาในทุกๆ episode ที่ที่ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ขอให้เทียพัฒนาอย่างนี้ต่อไป ก็เชื่อว่าทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็นผู้ชมทางบ้านก็คงจะเป็นกำลังใจให้เทียตลอดไปนะครับ อ่ะอ่ะทุกคนรักเทียครับ
อยากจะบอกอะไรแฟนคลับครับ
อยากจะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ก็ จริง ๆ แล้วเทียก็ไม่ได้คิดว่าคนจะส่งกำลังใจมาให้ขนาดนี้อะใน Instagram มีคนส่งคอมเมนต์มาแบบเกือบ สองพัน คอมเมนต์เลยอะค่ะ ก็เทียก็พยายามที่จะอ่านทุกอันแล้วแบบ ความรู้สึกก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้ประสบ ไม่ได้ประสบนี้อยู่คนเดียวนะคะ คือแบบเหมือนทุกคนได้ได้ get ความรู้สึกของเรา ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้เรา ได้ fight ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมาก
อือฮึ
ๆ เลยอะค่ะ
ค่ะน่ารักจังเลย
ต้องเรียกว่าผู้หญิงคนนี้คือ นักสู้จริง ๆ นะฮะ อาจจะไม่ชนะในการประกวดครั้งหนึ่ง แต่เธอคนนี้ ไม่เคยแพ้ครับ และใน วันนี้
เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง
ว้าว เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราไปคุยกับน้องเทียและแฟนคลับกันต่อในช่วงไลฟ์ครับ แต่ตอนนี้ขอบคุณเทียมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสู้ๆนะเทีย
โอ้
สู้ๆค่ะ
ย ดูสิ ตอนนี้ทั้งธัญญาทั้งน้องแป้งมานั่งเก่งน้ำตา อยู่เลยนะฮะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาเทียไปหาแฟนคลับดีกว่าเทียมามามาไปหาแฟนคลับใกล้ๆดีกว่ามามามา
อ่าไปครับไปก่อนเลยนะฮะ ไปไปก่อนเลยนะครับเชิญครับ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด